เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการเซตนะคะ ชุด Wi-Fi Kit นะคะ กับกล้อง ตัว ชุดนี้นะคะ อย่างแรกนะคะ ประกอบฮาร์ดดิสก์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเอาเครื่องนี้แล้วก็ประกอบใส่ฮาร์ดดิสก์เข้าไปก่อนนะคะ อย่างแรก สักครู่นะคะ อันนี้จะเป็น NVR นะคะของชุด Wi-Fi Kit นะคะ อันนี้จะเป็นรุ่น HW3308M-H3 นะคะ อันนี้เราประกอบฮาร์ดดิสก์เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อสายเรียบร้อยแล้ว ในการ จับคู่นะคะ เซตกล้องตัวชุด นี้นะชุดWi-Fi นะคะ เข้า NVR นะคะ สิ่งที่เราจะใช้ก็คือสายแลนเส้นเดียวนะคะ ในการจับคู่กัน ก็โดยการต่อสายแลนตัวนี้นะคะ ไปที่หลังเครื่อง NVR เลยโดยตรง ให้ดู อันนี้จะเป็น NVR นะคะ เราต่อเข้าที่พอร์ตแลนได้เลย นี้ นะคะ แล้วก็อีกปลายด้านหนึ่งเนี่ย เราต่อเท่าที่ ตัวกล้อง เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะสอนวิธีเข้าเมนูกันค่ะ ตอนนี้เราต่อเครื่องบันทึกนะคะ NVR นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีต่อสายแลนต่ออันนี้ต่อ HDMI เข้าทีวี แล้วก็เมาส์ ตอนนี้นะคะ แล้วก็สายแลนเนี่ย เรามาต่อเข้ากับตัว กล้องที่เราจะ add เลย ตอนนี้เราจะ add กล้อง body ก่อนนะคะ ก็ต่อสายแลนเส้นหนึ่ง นะคะ เราจะเข้าเมนูกันนะคะ โดยการคลิกขวานะคะ ไปที่ VO จัดการ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ค้นหา IP อันนี้เราเจอ IP แล้วนะคะ อันนี้จะเป็น IP กล้องที่เราต่อไว้แล้ว พอเราเจอเสร็จแล้วนะคะ เราไปคำว่า ตรงกับรหัสเห็นไหมคะลูกค้า ตรงกับรหัส เสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะ add จับคู่กัน เจอแล้วนะคะ อันนี้กล้องตัวนี้ก็จะไปอยู่ที่ Channel 1 เจอแล้วสำเร็จนะคะ แล้วก็ ภาพมาแล้วนะคะตัวนี้ภาพมาแล้ว เสร็จแล้วเราก็ ออกจาก ต้องการแน่ใจนะ ที่จะทำต่อไหมบอกใช่ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็คือ add เราทำทีละตัวนะคะทำทีละตัว ต่อไปเราจะ add ไปเรื่อยๆนะคะ เข้าเมนูมาแล้วนะคะ เราค้นหาปุ๊บจะเจอ IP ของกล้อง เสร็จแล้วปุ๊บเราไปที่คำว่า ตรงกับรหัส แล้วเขาก็จะ search IP Wi-Fi ของกล้องตัวนี้
Wireless settings, please wait.
Add เข้าไปในชุด kit แล้วนะคะ ตอนนี้ IP ขึ้นไปแล้ว ภาพมาแล้ว
The wireless connection is successful.
Success นะคะ เรากดออกจาก แล้วก็ ใช่ เรียบร้อยค่ะ